へへ、もう一回やってみてよ。ここにいました。よほー。へへ。好きみっけ。考えてみたら僕がちょっとひどかったかな。僕たち仲直りしよっか。おい <laughs> また引っかかった。
เอาเลยครับสำหรับใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับบริการรับเติมเพชรและแพ็คต่างๆในราคาสุดคุ้ม ถูกใจชาวเกมเมอร์ต้องร้านนี้เลย MekkArahShop และผมขอบอกไปก่อนเลยว่าทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัยหายห่วง ส่วนราคามีขึ้นมีลงตลอดแนะนำให้สอบถามร้านก่อนเติมทุกครั้งนะครับ ถ้าหากสนใจนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอบคุณมากครับ เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross World นั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับผมจะพามาดูแนวทางการอัพตัวละครอาชีพโร้กกันนะครับสำหรับสายฟรีนะฮะโดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้ค่าพลังผมอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสามพัน นะครับ ก็จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เรามาดูส่วนของสกิลเป็นอันดับแรกกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะใช้สกิลไหนนะครับของคลาสนะครับที่มีสัญลักษณ์ธนูอยู่ข้างหน้านะครับ ในส่วนตัวที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Blazing Heart นะครับเป็นสกิลที่ผมจะอัพเป็นสกิลแรกที่พุ่งพล่านที่สุดนะครับเจ้าตัว Blazing Heart นะครับมีสรรพคุณอยู่ที่เพิ่มพลังโจมตีของตนเอง แล้วก็สมาชิกในปาร์ตี้นะครับตั้ง สิบเอ็ดจุดหกหกเจ็ด นะครับอันนี้แค่เลเวลหกนะครับเมื่อเราอัพไปเรื่อยๆนะครับสูงสุดเลเวลสิบนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับถือว่านานมากๆนะครับแต่ cooldown เนี่ยสามสิบ วินะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับห่างกันแค่ สิบ วินั่นเองนะครับส่วนสกิลต่อไปครับ Solar Flare เป็นสกิลหากินนะครับในอ่า พี วี พี นะครับแล้วก็ ในการ stun หมู่ monster นั่นเองนะครับเหมาะกับ พี วี พี และ พี วี อี ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าต้องมา combo กับ Distortion Arrow นะครับเจ้าตัวสกิลนี้นะครับเป็นสกิลรวบนะครับ แล้วก็สร้าง damage ธาตุมืด แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีต่อฮิตนะครับ เจ้าตัว monster ที่โดนนะครับสกิลนี้นะครับจะถูกรวบไปอยู่ตรงกลางนะครับเหมือน black hole นะครับที่ถูกดูดเข้าไปนะครับแต่ว่า cooldown เนี่ยตั้ง หกสิบสาม วินะครับถือว่านานมากๆเลยนะครับสำหรับสกิลตัวนี้นะครับเจ้าตัว Distortion นะครับได้มาจากไหนบ้างนะเหรอ แหล่งที่มานะครับสามารถได้จาก World Boss Ador นะครับ หรือจะเป็นการซื้อจากร้านค้านั่นเองนะครับ ส่วนสกิลต่อไปนะครับ Showtime สกิล Showtime เป็นสกิลที่อ่าเหมือน Blazing Heart ครับแต่ว่าสกิล cooldown มันนานเช่นเดียวกันนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นเวลา สิบ วินะครับเมื่อเรามาดูเจ้าตัว เลเวลที่เราอัพนะครับ ถือว่า แห้งนะครับมันแบบ มีประโยชน์นะครับแต่ว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรนะครับเราไปดูวิธีการได้รับสกิลนี้กันนะครับ เจ้าตัวสกิลนี้นะครับ จะมีค่าเป็นเงินอย่างนี้นะฮะตราผู้กุมอำนาจนะครับ ซึ่งมันก็ได้มายากเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราต้องไปตี field boss นู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะเพื่อที่จะเอาตัวเหรียญนี้มานะครับ แล้วก็มันใช้นะครับทั้งหมด สามพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งต่อสัปดาห์เนี่ย สามพันห้าร้อย นี่ถือว่าต้องขยันพอสมควรนะครับ ถึงจะทำให้เลเวลเนี่ยสูงนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆผมแนะนำนะครับ ให้เราเนี่ยอัพพวกนี้จะดีกว่านะครับ เพราะมันใช้แค่ ห้าร้อย นะครับ เราก็อัพ Blazing Heart ไปเลยนะครับ เต็มที่เต็มหน่วยนะครับ ต่อมาก็เป็น Solar Flare นะครับ ส่วนเดี๋ยวไอ้หนังสือข้างบนเนี่ยผมจะอธิบายทีหลังนะครับ เรามาดูส่วนของสกิล Overcharge Zone นะครับ เป็นสกิลสุดท้ายของคลาสนี้แล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะเติม Burst Gauge นะครับ ก็คือ ulti ของเราเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ทั้งตนเองและปาร์ตี้นะครับ ต่อเนื่องทีละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีทั้งปาร์ตี้เช่นเดียวกันครับ ก็ cooldown สี่สิบ วิ แต่ว่าเป็นสกิลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อ่า ส่วนใหญ่นะครับที่ผมจะใช้ก็คือเจ้าตัว Blazing Heart และ Solar Flare นะครับ ถ้าเกิดได้ Distortion Arrow มาก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีโอกาส drop ที่ยากพอสมควรนะครับ เราไปดูในส่วนของ Passive Skill นะครับ เจ้าตัว Passive Skill นะครับ หลักๆเลยนะครับที่ผมใช้นะครับ จะมี Speed Aura นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราต้านทานเฉื่อยชานะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แก่ตนเองและปาร์ตี้นะครับ ซึ่งสกิลนี้นะครับมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ มันจะมีประโยชน์มากในการหลบสกิลบอสนะครับ แบบเวลาบอสปล่อย ulti มาหรืออะไรประมาณนั้น มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถหลบวงบอสได้นั่นเองนะครับ ที่ส่วนต่อไปครับเป็นสกิล Attack Aura นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นการ buff Attack ให้กับปาร์ตี้นั่นเองนะครับ ตั้ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอัพเลเวลเนี่ยมันจะเพิ่มนะครับสูงสุดนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับปาร์ตี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสกิล support นะครับให้กับทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งใครเล่นสายนี้ก็ นั่นแหละคอย support ให้เพื่อนนะครับ ส่วนสกิลต่อไปครับเป็นสกิล Potion Again นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันจะลด cooldown นะครับของ เอช พี นะครับ ขวดน้ำยา เอช พี นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอ่อเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับ แต่ไอตัวนี้นะครับมันจะคอย support ตรงที่เราสามารถที่จะกดน้ำยาทันอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถสลับปรับเปลี่ยนได้นะครับ เป็น Defense Aura นะครับ เป็นสกิล buff ปาร์ตี้เหมือนกันครับ เพิ่มพลังป้องกันให้กับตนเองและสมาชิกในปาร์ตี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถจะใช้ได้นะครับ แต่ก็เกิดว่าเราเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ลง พี วี พี นะครับ แล้วเจอไอ้พวกที่แบบว่ามีสกิลเกาะหนาๆนะครับ เราสามารถที่จะทำการใช้เจ้าตัว Barrier Hunter นะครับ มันจะเพิ่มปริมาณ damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แก่ศัตรูที่มีม่านป้องกันนะครับ แต่ว่ามันจะน้อยมากที่จะเอามาใช้นะครับ ผมก็เลยไม่แนะนำนะครับ ให้เรามาแลกแล้วก็ซื้อมานะครับผม ในส่วนต่อไปครับเป็น Burst Charge เจ้าตัวนี้นะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสกิลที่คอย เพิ่มนะครับ เพิ่มเกจ ulti ให้เรานั่นเองครับ ทั้งปาร์ตี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สกิลนี้ครับ มันจะเหมือนสกิล active นะครับ เป็นสกิล active แบบเดี๋ยวนะผมหาก่อน มัน bug นะครับทุกคน นี่ Overcharge Zone นะครับ เป็นสกิลคล้ายๆกันเลยนะครับ มันจะเติม Burst Gauge ให้กับเราทั้งปาร์ตี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมน้อยมากที่จะใช้นะครับ ใช้ เนื่องในโอกาสที่แบบว่าต้องการที่จะ boost การใช้ ulti เพิ่มให้เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของ Swift Movement นะครับ อันนี้ผมก็จะมาปรับเปลี่ยน แบบสมมุติว่าผมอยากเขาเรียกว่าอะไร ฟาร์มคนเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าเมื่อเราโจมตีสำเร็จ ห้า ครั้งเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เหมือนกับเจ้าตัว Speed Aura เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันให้ทั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ห้า วินะครับ ถือว่าก็ดีดีเหมือนกันครับ นั่นแหละฮะ ก็มีทั้งหมดเท่านี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ เน้นๆนะครับ ก็คือหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอาไว้อ่า support คนในปาร์ตี้นั่นเองนะครับสามสกิล ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันดีกว่า เมื่อกี้เราดูการอัพสกิลไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูเจ้าตัวร้านค้านะครับ เจ้าตัวร้านค้าครับสำหรับสายฟรีนะครับ สามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเพชรนะครับ อย่าไปเปิดกาชานะครับ ก็คือเราเปิดได้ครับในช่วงแรกๆ แต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยให้เราเนี่ยงดนะครับ ถ้าเกิดเราเหลือเยอะนะครับ ก็ให้เรานะครับมาซื้อเจ้าตัวแพ็กเกจนะครับ แล้วก็พัฒนาคลาส ในส่วนของกล่องนะครับ หัวใจส่องแสงนะครับ สามารถที่จะมาซื้อได้นะครับ เป็นดวงดาวแห่งใจนะครับ เจ้าตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ก็เยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับซื้อไปสองแพ็คนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ เพชรนะครับ เจ้าตัวห้องแห่งดวงใจนะครับ มันสามารถจะเอามาพัฒนาดวงดาวแห่งใจนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หัวใจแรกเริ่มนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มนะครับ ตรงนี้เลยตั้ง เก้าพัน นะครับ เก้าพันสองร้อย นะครับ สามารถที่จะซื้อในทุกวันนะครับ แล้วก็เอามาอัพนะครับ อัพเป็นทายแบบนี้นะครับ มันจะเพิ่มอ่าพวกค่าพลังต่างๆนะครับ พลังโจมตี พลังป้องกัน พลังนู่นนี่นั่นนะครับ เยอะมากๆนะครับ มันจะเพิ่ม ซี พี ตั้ง เก้าพัน นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นประโยชน์ในการเล่นในช่วงเริ่มต้นด้วยนะครับสำหรับสายโลกนะครับ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีเจ้าตัวนี้มาครับ เป็นการ อัปเกรดเหมือนดวงดาวเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวหินในการอัปเกรดเนี่ย จะเป็นหินเอาไว้เขาเรียกว่าอะไร ได้มาจาก arena นะครับ arena สนามรบครับลานประลอง Emergent นั่นเองนะครับ ที่เป็นโหมดเปิดใหม่นะครับ ซึ่งเราสามารถรับหินนั้นจากใน map นี้ได้ ไม่ใช่ map สิ ในโหมดนี้ได้นะครับ แล้วก็เอาไปปลดดวงดาวนะครับ มันก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับอาจจะยากนิดนึง แต่ก็ขยันก็เราจะผ่านไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายนะครับ ว่าเครื่องอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยในช่วงสายฟรีเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะครับ ในช่วงสายฟรีผมเป็นคนหนึ่งที่ดวงเกลือเอามากๆนะครับ ผม drop แต่สามดาวนะครับสี่ดาวน้อยมากครับคือในช่วงเริ่มต้นคือ drop มาแค่ธาตุมืดสี่ดาวนะครับอันนี้ถือว่าดวงดีไหมไม่รู้นะครับก็อันนี้ผมได้มาจากกล่องนะครับพวกกิจกรรมเลเวลอะไรพวกนี้เวลาเราเลเวลถึงมันก็จะแจกกล่องเลือกนะครับอาวุธนะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่นกิจกรรมเป็นกิจกรรมเจ้าตัวนี่เห็นไหมกิจกรรม Mission Kingdom นะครับมันก็จะแจกกล่องนะครับ แจกกล่องเลือกอาวุธสี่ดาวนะครับที่อยู่ข้างในนะครับถือว่าเอ่อดีนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีทั้งธาตุไฟธาตุน้ำธาตุพืชอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถรับได้จากตรงนี้นะครับเมื่อล็อกอีกเจ็ดวันหรือทำทำ quest อะไรประมาณนั้นนะครับในช่วงแรกนะครับก็อัพตามมีตามเกิดไปก่อนครับอัพให้เต็มที่เลยแต่ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นพวกของสามดาวเนี่ยให้อัพแค่ห้าดาวพอนะครับอย่าไปอัพมากกว่านี้มันจะไม่คุ้มเอานะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดมันตันแล้วนะครับเราได้อาวุธสี่ดาวมาก็อย่าไปย่อยแนะนำอย่าไปย่อยนะครับอย่าอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปโอนถ่ายเนี่ยมันจะมีโหมดแบบนี้อยู่ ถ่ายโอนนะครับแล้วก็เอาอาวุธเนี่ยมาใส่ใช่ไหมแล้วมันก็จะได้ค่าพลังของมันมาผมแนะนำว่าอย่านะครับอย่าเอาสามดาวไปสี่ดาวนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะใส่ เดี๋ยวผมแนะนำก่อนแป๊บนึงนะเอ่อเจ้าตัวอาวุธนะครับนี่ ปึ๊บ เราสามารถใส่แบบนี้นะครับเพื่อเพิ่ม เพิ่มอะไรเพิ่ม damage นะครับเพราะว่าเจ้าตัวธนูสามดาวนะครับที่เรามีเนี่ยมันจะมีค่า stat อย่างนี้ครับเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟเพิ่มอัตราแม่นยำนะครับนู่นนี่นั่นนะครับมันจะเสริมเสริมการโจมตีเราเห็นไหมเพิ่มปริมาณ damage โจมตีเพิ่มขึ้นเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับทุกคนมันสามารถใส่ซ้อนงี้ได้นะครับแต่ว่าสี่ดาวจะใส่ของสี่ดาวในช่องช่องเดียวช่วงเดียวกันแบบนี้ไม่ได้นะครับจะใส่ใส่ได้แค่สามดาวแล้วก็สี่ดาวอันนี้ผมขอ ขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าลิ้นพันนิดนึงนะครับก็มันสามารถใส่แบบนี้ได้นะครับเพิ่มเวลาฟาร์มอะไรเงี้ยแบบ ฟาร์มธาตุไม้นะครับเราสามารถที่จะใช้ไฟนะครับสองชิ้นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกใช้อันที่โจมตีแรงที่สุดนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ อะไรแบบนี้นะครับเน้นอะไรแบบนี้อย่าไปย่อยนะอย่าไปทำการถ่ายโอนหรืออะไรมันจะเปลืองนะครับเปลืองทรัพยากรนะครับ ในส่วนต่อไปครับเป็นการเพิ่มค่า ซี พี หรือเพิ่มพลังของเรานะครับให้เราไปที่พัฒนานะครับแล้วก็มันจะมีสามส่วนเลยนะครับดวงดวงดาวแห่งใจนี้เราเราแนะนำไปแล้วใช่ไหมฮะปริศนาเปโตนะครับเจ้าตัวเปโตเนี่ย ผมบอกเลยนะว่า แม่งโคตรมีส่วนในการเพิ่ม ซี พี เว้ยคือถ้าเกิดอ่ะผมแนะนำนะครับอันนี้ สามพันสี่ร้อย นะครับ ถ้าเราเอาไปชิ้นหนึ่งทุกคนดูนะ ทุกคนดูความบรรลัยไป อ่ะเดี๋ยว เออเนี่ยหรือหกร้อยทุกคนถ้าเกิดเรามันมันไม่ครบ puzzle ของมันอ่ะมันจะได้น้อยมากเว้ยเธอจริงๆนะมัน มันจะได้น้อยแบบได้น้อยแบบน้อยมากๆครับถ้าเกิดเราใส่ โอ้โหเพิ่มมาตั้ง สามพัน นะครับทุกคนแนะนำนะครับ ก็ไอ้พวกชิ้นส่วนเนี่ยมันได้จากไหนบ้างนะครับตัวตัวชิ้นส่วนนะครับมันได้จากอ่าลงห้วงความฝัน ถ้าผมไม่จะไม่ผิดเอ่อดินนี่วงกตห้วงฝันนะครับไอ้พวกด่านที่แบบว่าเป็นขีดสิบขึ้นทั้งหลายนะครับไม่รู้ว่าห้าห้ามันได้ไหมไม่น่าจะได้นะฮะเจ้าตัวห้าขีดสิบเนี่ยมันก็จะได้เว้ย ห้าขีดสิบ หกขีดสิบได้เห็นไหมนี่ทุกคนมันจะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับสามารถที่จะสุ่มนะครับเพื่อที่ได้ชิ้นส่วนมานะครับแล้วแต่ดวงด้วยนะครับ เอ่อได้จากไหนอีกนะครับได้จากเดี๋ยวผมหาก่อน World Map นะครับ แล้วก็ไปที่นี่ ที่มีสัญลักษณ์แบบว่าอย่างนี้นะทุกคนมันจะเป็นอ่าแม่ค้าพเนจรนะครับเราก็ย้ายไปเลย อ่าเมื่อเราถึงแม่ค้าแล้วนะครับเจ้าตัวแม่ค้าก็จะ drop เหมือนกันอ้าว หนึ่งร้อยผมบอกเลยว่า นี่ซื้อเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าอ่าเราต้องใช้นะครับ คือเราต้องดูด้วยนะครับว่าเราขาดชิ้นไหนนะครับไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บเราก็ซื้อนะครับเจ้าตัวแม่ค้าก็จะ drop นะครับแบบนี้เลยเอามาขายไม่ได้ drop สิเอามาขายแบบนี้แต่ว่าชิ้นส่วนมันจะแตกต่างกันนะครับนะผมขอเพิ่มเลยแล้วกันนะครับ นี่อันนี้เงินนะครับได้เงินมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้มาสุ่มนะครับ โอ้โหได้หนึ่งดาวฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับ เราไปดูที่พัฒนาเนาะตอนนี้เราค่าพลังอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อย นะครับเอ้ยไม่ใช่ สี่แสนสองหมื่นสามพัน นะครับเดี๋ยวเราดูนะถ้าเกิดเราไปพัฒนาเปโตนะครับ ขาดชิ้นส่วนนะฮะนี่นะครับชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับเราก็จะครบแล้ว ใส่เข้าไปครับดูค่าพลังที่เพิ่มขึ้นนะฮะ สองพันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้เราค่าพลังอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นหกพัน นะครับขึ้นมาเยอะมากๆนะครับเน้นนะทุกคนเจ้าตัวปริศนาเปโตนะครับมันก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าดาวของมันนะครับถ้าเกิดว่าทั้งหมดเนี่ย มีดาวรวมแบบว่าสามดาวทุกชิ้นสมมติดาวสามดาวทุกชิ้นไอ้ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันครับแล้วตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันด้วยพลังนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เป็นส่วนช่วยในการเอ่อเล่นในแต่ละวันนะครับ โอเคเราเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฟูเนียนำโชคฟูเนียนำโชค อ่าฟูเนียนำโชคนะครับทุกคนเลเวลอะไรบ้างเลยครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันได้จากการตีบวกแตกนะครับอัพขั้นแตกอะไรพวกนี้ฮะมันจะได้ตัวใบ cover มานะครับแล้วก็มาอัพนะครับแล้วแต่แต่ละขั้นก็จะเพิ่มแตกต่างกันนะครับยิ่งสูงก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นรางวัลปลอบใจสำหรับ การตีบวกนะครับก็ได้พลังเยอะเหมือนกันนะฮะตั้งห้าพันเนี่ยเนาะใช่ไหม อ๋อผมลืมพูดไปนะครับพูดถึงเรื่องร้านค้าเมื่อกี้ใช่ไหมเจ้าตัวร้านค้านะครับสิ่งที่เราต้องมาทำในทุกๆวันก็คือพวกเอ่อเงื่อนไขพิเศษอันนี้ทุกคนน่าจะต้องรับทุกวันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะได้พวกขวดพวกเงินพวกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวแพ็กเกจนะครับมันจะมีของฟรีด้วยนี่ใช่ไหมเออเจ้าตัวไหนนะผมลืม อ่า potion นะครับ มันก็จะได้ตัวนี้ด้วยนะครับ ฟรี หนึ่ง ชิ้นต่อวันนะครับ เจ้าตัว Energy Drink เนี่ยควรซื้อนะครับ ควรซื้อ หนึ่ง ครั้งก็ได้ต่อต่อรายวันนะเนาะหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หรือ สอง ครั้งก็ได้ครับ ใช้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งอะเนี่ยถ้าเกิดมันขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ เพราะว่ามันเปลืองนะครับ ก็ซื้อตุนเอาไว้นะครับ เวลาเราจะเอาไปลงดันนะครับ มันจะทำให้เพิ่มเลเวลได้เยอะมาก ตอนนี้ผมมีอยู่ สาม ขวดเห็นไหมมันจะได้ฟรีมาด้วยนะครับ เอ่อฟรี หนึ่ง ขวดอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่าอันต่อไปครับเป็น ที่ผมทำในทุกๆวันนะแนวทางการเล่นนะ ก็พวกบันทึกผจญภัยครับ เมื่อเราบันทึกผจญภัยเนี่ยมันจะมี monster นะครับที่เราต้องไปตาม เก็บการ์ดนะครับ เจ้าตัวส่วนนี้มันช่วยในการดัน ซี พี นะครับ เพราะว่าสมมุติว่าเราครบแล้วใช่ไหมห้าดาวใช่ไหมครับ ก็จะได้เนี่ยเห็นไหม stat แต่ละช่วงนะครับ เห็นไหมทุกคน มันจะเพิ่มเยอะเหมือนกันนะ เยอะนะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นป่าเซรีเน่ที่ผมเคลียร์ไปนะครับ เจ้าตัว ตัวต่อที่ผมจิ๊กซอว์อืมผมก็ได้จากจุดนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน นี่เห็นไหมเจ้าตัวนั้นมันก็จะ drop เหมือนกันครับ เป็นจำนวน สาม ชิ้น แต่ว่าในการ drop การ์ดก็ยากเช่นเดียวกันนะครับ กว่าจะได้การ์ดมาก็เราก็ต้องเปิด buff นะเนาะใช่ไหม ของพื้นเมืองอันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไอของที่มันเต็มเนี่ยห้าดาวเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ใน monster เดียวกันกับเจ้าตัวหินวิญญาณที่เราหาการ์ดนี่แหละนะครับจุดชมวิวผมทำคลิปเอาไว้ในช่องนะครับ สามารถไปดูได้นะครับว่าจุดต่างๆให้เราเนี่ยไปเก็บมาอยู่ตรงไหนนะครับเจ้าตัวกล่องสมบัติก็เช่นเดียวกันครับมีนะครับมีไกด์บอกนะครับ นี่ ผมโจมตีไปปุ๊บ ครบแล้วเห็นไหม โอเค เดี๋ยวตัวต่อไปผมก็จะไปฟาร์มตรงนี้แหละนะครับ ในส่วนนี้ผมเกือบลืมไปครับลืมแบบลืมจริงๆครับก็คือเรื่อง gem นะครับเจ้าตัวอัญมณีนั่นเองนะครับผมจะเน้นไปทาง critical ซะส่วนใหญ่นะครับเน้นโจมตีแรงๆนะครับแล้วก็ค่าต่อไปเป็นค่าที่สองนะครับถ้าเกิดว่าไม่มี critical นะครับก็คือเจ้าตัวเอ่อเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เป็นตัวแม่นยำอ่าอันนี้มันต้าน critical ครับตัวตัวต้าน critical เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเราไปลง พี วี พี นะครับไอ้เจ้าตัวต้าน critical นะ มันจะมีเจ้าตัวแม่นยำอันนี้หรือเปล่าอ่าเจ้าตัวแม่นยำครับเจ้าตัวแม่นยำก็อ่าดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะหลักๆเลยผมจะเน้นไปทางอ่า critical แล้วก็ แม่นยำนะครับสองค่านี้นะครับสำหรับตัวอัญมณีนะครับสายฟรีนะก่อนจากกันไปนะครับก็ผมจะเผย trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่เล่นแล้วรู้สึกหงุดหงิดจากการใช้ skill แล้วมันกระโดดถอยหลังนะครับให้เราเนี่ยไปที่ auto นะครับแล้วก็กดเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับนี่แหละก็สามารถจะช่วยให้เราไม่หลุด position ได้นะครับในการฟาร์มนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ สำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับผม